เงียบมากเลยครับ
นี่ท่าใหม่หนู
แม่ก็มีของใหม่มาให้เหมือนกัน
ใหม่ไมโลนมถั่วเหลืองมีนมถั่วเหลืองและมอสกัดจากข้าวบาเล่ให้โปรตีนและกรดอะมิโนจำเป็น 9 ชนิด ลุยทุกสิ่งใหม่
อร่อย
ใหม่ไมโลนมถั่วเหลืองลองเลย
เมื่อก่อนนะจะย้อมผมต้องไปทำที่ร้านเสียเวลามาก ดีนะที่น้องแพนแนะนำโอเคเฮอร์เบิลเนี่ย
ค่ะทำเองที่บ้านก็ได้แค่สระ
กลิ่นก็ไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิท ดูเป็นธรรมชาติ
มีหลายเฉดสีด้วยนะคะ
โอเคเลย
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
ตรุษจีนนี้ GrabFood แจกอั่งเปาลด3ปังในสั่งเดียว 1. ลดสูงสุด 60% 2. โค้ดลดเพิ่ม 50% 3. ส่งฟรีตลอดปี GrabFood ลด3ปังในสั่งเดียว วันนี้ถึง 13 มีนาคม 2565
Pringles แค่เปิดปังสุดหยุดไม่อยู่
ซุปเปอร์กาแฟโฉมใหม่ ซองเปลี่ยน แก้วเปลี่ยน โลโก้ใหญ่ หอมอร่อยไม่เปลี่ยน ตัวจริง อย่าหยิบผิด
ถ่ายโฆษณาใน Metaverse
ผมมาริโอ
หนูแพตตี้
First Choice บัตรของคนยุคนี้
First Choice
บัตรของคนยุคนี้
และยุคต่อไปด้วย
ซุปเปอร์กาแฟโฉมใหม่ ซองเปลี่ยน แก้วเปลี่ยน โลโก้ใหญ่ หอมอร่อยไม่เปลี่ยน ตัวจริง อย่าหยิบผิด
น้องมิน
พี่สอน
นี่ทั้งสวยและทั้งหอมขนาดนี้นี่ต้องมีนัดสำคัญแน่เลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้แล้วค่ะพี่สอนค่ะผู้หญิงเรานี่นะคะ ก็ต้องคู่กับกลิ่นหอม อย่างมิ้นเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งค่ะพี่สอนอยากให้ตัวเองเนี่ยมีกลิ่นหอมตลอดเวลา มีเสน่ห์มีความมั่นใจในตัวเอง มินแนะนำค่ะน้ำหอม Eau de Parfum ของวิเวียนกลิ่นน่ะติดทนนานจริง ๆ ค่ะพี่สอนไม่ใช่เฉพาะมินใช้นะคะ น้องแพนเค้กเขมมะนิดก็ใช้ น้องบอกว่าชอบทุกกลิ่นเลยเขามี 8 กลิ่น 8 สไตล์ เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเราทุกวันเลยค่ะ
งั้นของพี่เนี่ยควรจะเป็นกลิ่นไหนดีคะมิน
สีม่วงเลยค่ะพี่สอนค่ะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยจะหวานนิดๆเปรี้ยวหน่อยๆแอบเซ็กซี่เซ็กซี่ลองดมค่ะชอบไหมคะ
หอมมาก
หอมมากค่ะ วันนี้เนี่ยลุคแบบว่าอยากให้ตัวเองเนี่ยเป็นคุณหนูคุณหนูหน่อยมิ้นก็ใช้สีชมพูค่ะ แต่ถ้าวันไหนนะคะ เราอยากจะเป็นสาวเรียบร้อยนะคะ มิ้นก็จะใช้สีส้มค่ะ แต่ถ้าวันไหนมีนัดเดทสำคัญกับคนสำคัญหรือแฟนเราก็จะใช้สีฟ้าค่ะ ตอนนี้นะคะเขามีอีก 4 กลิ่นเป็นคอลเลกชันพิเศษ ผู้ชายก็ใช้ได้นะคะเขาเป็นน้ำหอมที่มีหัวน้ำหอมของ Eau de Parfum จริง ๆ คือกลิ่นเนี่ยจะหอมติดคนมากๆเลย เพราะเขามี oil น้ำหอมเข้มข้น 10-20%เลย อยากให้คุณผู้ชมรับกันแบบคุ้มสุดๆเลยค่ะ ซื้อ 4 ปกติ 1,160 บาท เหลือเพียง 999 บาท แถมเพิ่มให้อีก 4 ได้ไปเลย 8 กลิ่น แต่ถ้าคุณผู้ชมโทรมาทันที่เบอร์ 021131177 ภายใน 5 นาทีนี้ มิ้นให้ของแถมอีก 4 กลิ่นคอลเลกชันใหม่ล่าสุด ซื้อ 4 แถม 8 ทั้งหมดได้ไปเลย 12 ขวด จากราคาปกติ 3,480 บาท วันนี้เหลือเพียง 999 บาทเท่านั้นค่ะ ที่เบอร์ 021131177 021131177 หรือ add ไลน์มาได้นะคะที่ @วิเวียน1ค่ะ @วิเวียน1ภายใน 5 นาทีนี้
โปรโมชั่นถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2565
หรือจนกว่าของจะหมด
เรารักสีผมของเรา แล้วก็ไม่กลัวผมเสีย ใหม่ Garnier Color Naturals ด้วยน้ำมันสกัดธรรมชาติ 10 เท่า สีผมดูสวย เด่นชัดติดทนถึง 10 สัปดาห์ ปิดผมขาวถึง 100%ปราศจากแอมโมเนีย จาก Garnier Color Naturals
ใหม่เจเล่และเนสทีการรวมตัวของคู่ซี้ความอร่อย สดชื่นต้องลอง
วันนี้ไม่มัดผมแล้ว ปล่อยผมไปเลย จะลุยแค่ไหนไม่กังวลซันซิลสูตรใหม่ ผสาน 3 ส่วนผสมทรงคุณค่า รวมเป็น Active Infusion ให้ผมคืนทรงสวย จัดทรงง่าย หอมนาน ผมสวยไม่ต้องมัดซันซิลสูตรใหม่
ชีวิตมีฝันเติมข้อดี ดื่มสกอตคอดี้เครื่องดื่มถั่งเช่าสกัดอร่อยดี ดื่มง่าย สดชื่นดี มีสมุนไพรจีนดี มีวิตามินบีรวมดี ไม่มีคาเฟอีน ดื่มสกอตคอดี้ข้อดีเต็มขวด
ทำบุญ9วัดเริ่มกันเลยไหม เอนชัวอาหารสูตรครบถ้วน ประกอบด้วยโปรตีน 3 ชนิด โปรตีนมีส่วนช่วยเสริมสร้างและคงสภาพของมวลกล้ามเนื้อ และยังมีวิตามินและแร่ธาตุอีกหลากหลาย เพราะทุกก้าวที่ไปต่อคือความสุขของชีวิตเอนชัว
ถ้าเราได้ตาแผ่นดินนั่นมา เราก็จะมีทุกอย่าง
อีกสักครู่ติดตามชมสิเนหาสารีคืนนี้ 20:20 หลังข่าวในพระราชสำนัก
สารตะกร้อเขาก็เอาไว้ขัดกัน คนเรากอดกันทุกวัน
สนับสนุนโดยอะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเน็ตรู้สึกได้ว่าดีจริง ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ เซนทรัมมี10วิตามินเกลือแร่ที่มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน ดีดีครีมกันแดดแตงโม เซรั่มลำไยเซรั่มแครอทจุฬาเฮิร์บ น้ำยาบ้วนปากซอลส์ตรีพลากลัวกันไว้ห่างไกลเชื้อแบคทีเรีย
ไป รีบเดินสิวะทักทายอยู่ได้